ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่าเอ็มวีมากมาย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตราโฟร์เอสเฮิร์บ
มีให้ดังใจชุมทางฮอตโชว์ โชว์โดนโดนเรื่องเล่าเด็ด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะอยู่กันในรายการชุมทางฮอตโชว์นะคะ รายการที่เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการดูแลสุขภาพนะคะ ในแบบฉบับของแพทย์แผนไทยนะคะ ใครที่ยังไม่นอนอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ มาพูดคุยเผื่อได้ทริคดีๆอะไรในการดูแลตัวเองจะได้นำไปใช้ได้ในชีวิตจริงด้วยนะคะ อะไรกันคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นกระโดดโหยงเมื่อกี้เลยไม่รู้มุมกล้องเห็นหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นคะคุณหมอคะ
อ๋อ โดนน้ำร้อนดัก
ตายแล้วกระติกก็ออกใหญ่ออกโตยังจะมาอยู่ใกล้สวัสดีคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องปิ่น สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้อยู่กับเราสองคนอีกแล้ว
มา ครับอยู่อีกแล้ว ไม่รู้เบื่อแล้วเนี่ย
เรื่อยไปเสมอ
เบื่อปิ่นแล้ว
อย่าเพิ่งเบื่อเดี๋ยวจะหาสาวๆมานั่งทอล์กกันบ้างนะคะ
ไม่มีเลย ตอนเนี้ยไม่มีเลย
เดี๋ยวจะหาแขกรับเชิญมานั่งทอล์กกันบ้าง
เนาะกลัวคุณผู้ชมจะเบื่อน้องปิ่นเนี่ย
ก่อนที่จะเบื่อหนูอ่ะ
<laughs> เบื่อหมอแทน
เบื่อหมอก่อน
เออ
นะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีคุณหมออีกครั้งหนึ่งวันนี้คุณหมอมีความรู้ดีๆแน่นอนหลังจากที่เห็นตลาดของคุณหมอแล้ววันนี้จะต้องมี
ครับ สวัสดีครับ <sighs> วันนี้ก็
ความรู้สาระดีๆอย่างมากมายเลยทีเดียวแน่นอนอ่า
อ่า ครับผมก็
ค่ะวันนี้คุณหมอมีอะไรมานำเสนอบ้างคะคุณหมอคะ
วันนี้เคยเคยกินหมากไหม
ไม่เคย
ยังไม่แก่
ยัง
เอ้าหมากฝรั่งไม่กินเหรอ
ยังไม่เคยยังไม่ คนละหมากหรือเปล่า
อ่าแหม พอพูดว่าหมากนี้ทำเป็น
คนละหมากยังไม่เคยเลยค่ะคุณหมอคะ
ไม่เคยกินหมากเลย
แต่เคยตำเคยตำให้คุณแบบคุณคุณยายอะไรอย่างเงี้ยตอนแบบจิ๋วมากตอนเด็กมาก
ตำหมาก จริงปะ หรอแล้วยังจำได้อยู่ไหมมีเครื่องประกอบอะไรบ้าง
ก็มีหมากพลูถูกไหมเพราะมันคือหมากพลู
มีหมากมีหมากแล้วก็มีพลูอ๋อโอเค
ค่ะ อ๋อแล้วก็มีมันเหมือนจะเป็นแบบสีแบบชมพูชมพูไหม
สีชมพูชมพู
แดงแดงไหม
แดงแดงอ่าใช่
แต่ไม่จำชื่อไม่ได้คุณหมอ
เขาเรียกว่าก็ปูนแดงนั่นแหละปูน
อ่า
ปูนกินหมากเนาะ
ค่ะ
นะปูนกินหมาก ปูนกินหมากหน้าตาเป็นยังไงก็น่าจะเดี๋ยวนี้ไม่รู้มีคนกินอยู่ไหมเนาะปิ่นว่ายังมีคนกินไหมไม่ค่อยเห็นนะ
หนูว่าถ้าเป็นคุณตาคุณยายน่ะน่าจะอาจจะยังมีอยู่แต่หนูไม่เข้าใจว่าการเคี้ยวหมากเนี่ยมันเป็นประโยชน์ยังไงคะคุณหมอคะกับคุณตาคุณยายหรือกับแบบ
จริงป่ะ อ๋อ นี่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 
คุณปู่คุณทวดเราทำไมถึงต้องทานหมากอ่ะ
มันต้องเท้าความมาแต่ ครั้นสมัย
แต่ครั้นเยาว์วัย
<laughs> แต่ครั้งก่อน
ครั้นโบราณใช่ไหมคะ
ครั้งโบราณก่อนใช่เขาว่ากินหมากเนี่ยมันทำให้ฟันแข็งแรง
ค่ะ
อือหือฟันแข็งแรงเนาะ
อ้าวเหรอคะ
อือหือฟัน
แต่ว่าคุณคุณปู่คุณตาคุณยายก็คือไม่มีไม่มีฟันแล้วอ่ะ
ฟันไม่แต่ว่าฟันหายหมดแล้วจบเลย
ฟันหายหมดแล้ว สรุปมีประโยชน์ไหมเอ่ยอ่ะเหลือลองฟังดูดู
มันก็มีประโยชน์ก็คือเอ่อเมื่อก่อนมันเป็นเหมือนเป็นเทรนด์สมัยสมัยเนี้ยเคี้ยว
อ๋อเป็นอะไรแบบเก
ใช่เป็นเทรนด์สมัยก่อนจะต้องฟันดำ
๋ๆอืม แล้วก็ต้องแบบ
ๆอ่า ใช่ไหม
จะเป็นเก๋ไงจะเป็นแบบคนทันสมัย
เป็นเก๋แบบ อ่าเป็นทันสมัยในในก่อนเนาะก่อนก่อนนี้เนาะแล้วก็ฟันก็แข็งแรง
อ่า ค่ะ
นะครับก็เลยเป็นที่นิยมในสมัยก่อนแต่พอยุคที่เอ่อตะวันตกเข้ามาเนาะนะครับก็เห็นว่าแบบมันไม่เหมือนมันดูสกปรกเนาะ
อืม ค่ะ อ่ามันดูแบบ
นะครับมันดำๆนะแต่แบบถ้าเป็นของบ้านเราก็คือเขาเรียกว่าเป็น
เออ ทันสมัยเป็นคนเก๋
เป็น
เป็นคนอินเทรนด์
เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเออ in trend in trend
อินเทรนด์
นะทีนี้จะมาพูดถึงตัวของที่สำคัญเลยที่เราเอามาใช้ในการทำยาแล้วก็ทำอาหารด้วยก็คือไอตัวของปูนปูนกินหมากนี่แหละ
ค่ะ ปูนกิมหมานี่มีอยู่ในยาด้วยเหรอคะคุณหมอ
ปูนกินหมากก็มีอยู่ในกระบวนการไม่ได้อยู่ในยาเลยแต่เป็นที่เรียกว่าเราเอามาทำเป็นกระสายหรือเป็นเข้าร่วมกับตัวเอ่อที่จะบดกับตัวสมุนไพรต่างๆมันทำจากปูน
ค่ะ ค่ะแล้วมันทำจากอะไรอะคะคุณหมอคะ ปูนอะไรอะ
ปูนเปลือกหอย
อะไรคือปูนเปลือกหอยเอ่ย
ปูนเปลือกหอยคือ
มันเกาะคุมเปลือกหอยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ใช่ปูนไม่ใช่เขาก็จะเอาไอ้เปลือกหอยเนี่ยไปทำการเผาเผาอ่า
อ่า
เผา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 ให้มันเป็นให้มันเป็นเหมือนเป็นเป็นเผาจนมันมันมันเป็นสีขาวๆอะเนาะเขาก็จะเอามาขัดขัดขัดพอเวลาเผามากๆเสร็จปุ๊บมันจะร่อนได้เขาก็เอามาตำเอามาบดก็เป็นปูนขาวก่อนอันที่หนึ่งเรียกว่าปูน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 จากเปลือกหอย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อ่า นะปูนจากเปลือกหอยเขาก็เอาพวกนี้มาทำเป็นเรียกว่าเป็นกลุ่มของเอ่อน้ำด่างรูปแบบหนึ่ง
อุ๊ย
แต่ที่มันสีสีแดงเนี่ยเขาใส่ขมิ้น
แต่กลิ่นก็ออก กลิ่นออกหอยออกทะเลอยู่นะคะ
กินทะเลกินทะเล
กลิ่นเค็มๆอ่ะคุณอาคุณหมอดม
<laughs> กินเค็มๆ
อ่ะจริงๆใช่ไหม
อ่าใช่
อุตส่าห์ยังจะเออออกับหนูนะคะ
<laughs> อ่าอันนี้ก็เป็นปูนพูดง่ายๆว่าเป็นปูนจากเปลือกหอยแล้วก็ไปผสมขมิ้น
อ่ะ ไหนไหน มันดูมีประโยชน์เหลือเกินมันดูมีประโยชน์เหลือเกินเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาพูดคุยกันต่อว่าสิ่งเนี้ยมันจะเอาไปทำอะไรต่อได้บ้างนะคะเดี๋ยวพูดคุยกันต่อช่วงนี้พักฟังเพลงกันก่อนค่ะ
อ่ะ
รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย เป็นภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม
อินฟูเชิดชูอาหารถิ่นมีอยู่มีกินอยู่คู่คนไทย เรามีของดีอยู่ในพื้นที่มากมายจะหยิบจับอะไรก็เป็นเมนูท้องถิ่น
จะแอ่วในภาคใดก็ตามเฮาคือเมืองสยามปกคลุมทั้งแผ่นดิน วัฒนธรรมการอยู่การกินเฮาอยู่แบบติดดินบนพื้นถิ่นบ้านเฮา
รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาค
คนไทย อยู่ในใจไม่ลืม รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม
มันเป็นภูมิปัญญาคนไทย ที่คนรุ่นใหม่ ยังบ่คอยฮู้ ต้องลองเปิดใจสัมผัส แล้วมาซอยกันอนุรักษ์ ให้มันคงอยู่ รสชาติที่กำลังหายไป ให้ฟ้ากลับมาไวๆให้โรคหับรู้
รสชาติที่หายไป
จะกลับคืนสู่คนไทย
ภูมิปัญญาคนไทย
อยู่ในใจไม่ลืม
รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม เป็นภูมิปัญญาคนไทย จะอยู่ในใจไม่ลืมเลือน
กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะท่านผู้ชมคะหลังจากที่ไปพักฟังเพลงกันแล้วนะคะ คุณหมอจั่วหัวมาเลยว่า
จั่วหัว
จั่วหัวมาเลยว่าเป็น
ชุบ
อันนี้จิกหรือเปล่าคะ
<laughs> จั่วหัวมา
อันนี้น่าจะเป็นจิกนะคะ ก็คือปูนแดง
ปูนแดง
ซึ่งปูนแดงก็จะอยู่ในในหมากในอะไรที่คุณตาคุณยายเราเคี้ยวใช่ไหมคะ
อันนั้นใช้กิน แต่มันก็ยังมีอีกว่าเขาก็จะเอาปูนพวกเนี้ยก็เอามาผสมกับพวกกลุ่มของยาพอกก็มี
ค่ะอ่า
หรือถ้าเป็นทางด้านการนวดหรือการหัตถเวชเขาจะเอาปูนแดงเนี่ยมาทดสอบ
ค่ะ
มาทดสอบอาการของโรคนะเรียกว่าโรคจับโปง
อืม จับโป่ง
จับโปงจับโปงจับโปง
จับโป่งคืออะไรอะคะ
จับโปงจับโปงก็คือเอ่อถ้าสมัยนี้ก็คือกลุ่มพวกเรียกว่าข้อเข่าอักเสบ อ่าเป็นกลุ่มข้อเข่าอักเสบเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่าข้อเข่าเสื่อมทั้งหลายจับโปงเนี่ยจะมีสองรูปแบบเรียกว่าจับโปงน้ำกับจับโปงแห้ง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าทีเนี้ยเขาก็จะเอาบางอาการของจับโปงน้ำหรือจับโปงแห้งเนี่ยมันก็คืออาการที่ข้อเข่านะ
ค่ะ
นะทางทางด้านการนวดแผนไทยนะเขาก็จะมีการที่เรียกว่าการทดสอบ
ค่ะ
นะเพื่อที่จะดูว่าหรือวินิจฉัยโรค นะครับว่าอันเนี้ยเป็นน้ำหรือว่าเป็นแห้ง
อืม ค่ะ
อือหือเพราะว่าอาการเนี่ยมันก็คืออาการปวดเข่ามีการอักเสบในข้อเข่าต่าง
ถ้าอาการเป็นน้ำนี่ลักษณะไงคะ
ๆนี่ไงครับเขาเลยจะต้องมาทดสอบโดยใช้เอาปูนเนี่ย
อ๋อ
มาเป็นตัวทา
อ๋อเพื่อทดสอบว่าอาการมีน้ำนี่มันเป็นอาการไงคะคุณหมอ
ไปที่ อาการมีน้ำก็คือถ้าเป็นสมมุติว่าเป็นจับโปงแห้งเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นจับโปงจับจับโปงแห้งก็คือเวลาเอาปูนเนี่ยไปทาเสร็จปุ๊บใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะเขาเรียกว่ามันก็จะดูดอ่ะพูดง่ายๆมันดูดความชื้นเหมือนมันแห้ง
อืม
ก็น้ำก็จะไม่เยิ้มน้ำก็จะไม่แฉะ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเป็นกลุ่มจับโปงน้ำเนี่ยเวลาเอาปูนไปทาที่ตรงบริเวณที่มันมีการอักเสบเนี่ยไอ้ปูนเนี่ยมันก็จะไม่แห้งง่ายๆมันก็จะเยิ้ม
ค่ะ อืม อืม
ก็เลยเรียกว่ากลุ่มจับโปงน้ำก็คือมีน้ำชุ่ม
ค่ะ อืม
มีน้ำเยอะอันนี้ก็เป็นกระบวนการวิธีการทดสอบนะครับในการดูอาการ
ค่ะ
หรือในการแยกโรคของทางหัตถเวชกรรม
อืม อื
เขาเอาปูนเนี่ยมาใช้ในเป็นตัวทดสอบนะมีคุณประโยชน์ทางด้าน
ม ค่ะ อืม
การทดสอบ
ค่ะ
อ่าเพราะไอ้ปูนเนี่ยมันเหมือนมันมีการดูดซับไอความร้อนได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามันร้อนมากๆมันก็จะแห้งก็จะดูดน้ำไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่า มันไม่ได้มีความร้อนมากๆมันมีการอักเสบเหมือนกันแต่ไม่ได้มีความร้อนเพราะฉะนั้นน้ำที่เวลาเราผสมเนี่ย สมมุติเราผสมน้ำลงไปนะปิ่น
อ๋อ
สมมติเราผสมน้ำลงไปมันก็จะเป็นปูนเปียกๆเหมือนดินสอพองเนาะ
ค่ะ
เนี่ยเวลาทดสอบเราก็จะเอาไอ้ไอ้ตัวตัวปูนที่มัน
อืม ค่ะ
ไอ้ตัวเนี่ยเอามาทาเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยได้
อืม
ได้เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นเป็นโคลนเนาะ
ค่ะ
อ่าเหมือนลักษณะเป็นโคลนก็จะเอามาทาที่หัวเข่า
ก็ไปเลอะไปเถอะไป
เขาเอามาทาที่หัวเข่า
แล้วก็ใส่
อ่า
ใส่ชุดมาเหมือนแบบว่ารอให้หมอมาพอกให้อันนี้อันนี้สามารถดูได้ไหมว่าหนูเป็นจับโปง
อันนี้ไม่ได้จับโปงอันนี้แกล้ง
แห้งหรือ ก็ยังมีที่แปะที่เข่า
อ่าบอกให้ฟังเฉยๆเขาก็จะเอาเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาทาที่เข่าเนาะถ้าเกิดสมมติว่าโอ๊ยทาไปเนี่ยทาไปเสร็จปุ๊บมันก็ยังไม่แห้งมันก็ยังชื้นมันก็ยัง
ค่ะ อืม อ๋อก็แปลว่าเป็นจับโปงเปียก
เยิ้มๆอยู่อ่ามันก็บอกเป็นอาการบวมๆแฮะเขาเรียกปอกจับโปงน้ำจับโปงเปียก
จับโปงน้ำ
จับโปงก็คือจับแล้วให้มัน เป็นบวม
ค่ะ
อ่ามันโปงไง
อืม
โปงมันก็คือเป็นอ่าบวมบวมใหญ่ๆ
อ่า
อ่า อันนี้เรียกว่าจับโปง
ค่ะ
แต่มันเกิดขึ้นตามที่ข้อเข่าเนาะ
โอเคค่ะ อ่า
นะอันนี้แห้งเร็วแห้งเร็ว
ค่ะนอกจากแห้งแล้วขออนุญาตไปล้างนิดนึง
เดี๋ยวค่อยไปล้าง
เดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้ากลับมาพบกันต่อท่านผู้ชมค่ะสรุปไม่ได้ไปล้างค่ะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าเราให้แห้งก่อน
อ่าเดี๋ยวรอแห้งเดี๋ยวค่อยเช็ดง่ายอ่านะ
จะได้เช็ดง่าย สรุปเดี๋ยวเช็ดไม่ออกเลยทีเนี้ยแล้วมีงานต่อด้วย
เช็ดออกสิ
ก็ไปหัวเข่าม่วงแบบนี้แหละ
ทีนี้ ทีนี้เรามาพูดถึงอันนี้ตะเกีย
ค่ะ
ในทางการแพทย์แผนไทยเนาะเขานอกจากเอามาทดสอบเรื่องของอ่าการอักเสบของกลุ่มของข้อเข่านะครับเพื่อให้ดูว่ามันเป็นกลุ่มของอักเสบเป็นกลุ่มของจับโปงน้ำจับโปงแห้งก็ว่ากันไปเรื่องของตามทฤษฎีของทางการแพทย์เนาะแต่นอกจากใช้ปูนเนี่ยมาใช้ในเรื่องของการพอกการทาแล้วเรายังเอาน้ำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอาน้ำเอาน้ำที่ได้จากปูนเนี่ยเราเรียกว่าน้ำปูนใส
ค่ะ
เคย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 ได้ยิน
อืมคืออันน้ำปูนใสเคยได้ยินค่ะคุณหมอ
อ่ะน้ำปูนใสน้ำปูนใสก็มาจากอันนี้แหละมาจากที่เราเอาน้ำน้ำ น้ำธรรมดาเนี่ยเนาะครับแล้วก็เอามาละลายกับตัวของปูนปูนแดงเนี่ยแล้วเดี๋ยวเรารอมันสักพักหนึ่ง นะให้มัน
ค่ะ
ตกตะกอนมันก็จะเกิด
แต่แต่ มันก็ใช้ในอาหารอาหารด้วยใช่ไหมคุณหมอเพราะว่าหนูคุ้นเพราะว่าเพราะว่าได้ยินในเกี่ยวกับพวกเมนูในอาหารนี่แหละก็เลยรู้สึกคุ้น
ถูกต้องมันใช้ในอาหารด้วย อือเกี่ยวกับเรื่องของเมนูในอาหารด้วยแล้วก็ยังเล่นอยู่เนาะแหมแล้วเล็บนี้ก็เข้าเข้ากับเข้ากับ <laughs> เข้ากับปูนเนาะ
ไม่อยากเข้าเลย
อ่านี่น้องปิ่นดู
อุ้ย ค่ะ
พอเวลาเราเราเสร็จแล้วเราเสร็จแล้วเนาะนะมันก็จะตกตะกอน อ่าตกตะกอนออกอ่าตกตะกอนลงตกตะกอนเร็วตกตะกอนเร็วเราจะเอาน้ำเนี่ยมาใช้ในกระบวนการอ่าถ้าเป็นอาหารถ้าเป็นอาหารเนาะเราก็จะเอาน้ำเนี่ยไปกลุ่มเรียกไปแช่ให้มันเกิดความกรอบให้มันเกิดการเซตตัว
ค่ะอืมอุ้ยเร็วด้วย ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับนี่ก็คือตัวของเอ่อที่เขาไปทำอาหารกันไม่ว่าจะเป็นทำมะม่วงแช่อิ่ม
ค่ะ อืม
นะหรือกลุ่มของแช่พวกเผือกพวกมันต่างๆก่อนที่จะเอาไปต้ม
ค่ะ
ทำให้มันเกิดความแข็งเวลากินหรือเวลาต้มเนี่ยมันจะได้ไม่เละ
ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นภูมิปัญญาที่เอาเอาปูนเอาเอาปูนน้ำปูนไขเนี่ยเรื่องน้ำปูนเนี่ยเนาะเอามาใช้ในกระบวนการทำอาหาร
อืม
แต่ในทางการแพทย์เราก็เอาน้ำเนี่ยมาใช้ในได้หลากหลายเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับในการทำยา
อืม
ที่เกี่ยวกับไม่ใช่การทำยาสิเป็นการใช้น้ำเนี่ยเข้าไปร่วมกับ ยาต่างๆนะครับกินเราเรียกว่ากินเป็นกระสายยาหรือเอาไปฝนกับ
ค่ะ
สมุนไพรต่างๆเพื่อเอาไปแก้อาการรักษาโรคต่างๆได้นี่ก็คือคุณประโยชน์ของน้ำปูนใส
อืม แล้ว แล้วน้ำน้ำปูนเนี่ยจริงๆแล้วเหมาะกับเหมาะกับคนที่เกิดอาการยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
มันเป็น น้ำอันนี้มันคือมันเป็นด่าง
อืม
อ่ามันเป็นด่างเพราะนั้นก็จะเหมาะกับกลุ่มที่มีสภาวะความเป็นกรดต่างๆในร่างกายเยอะ
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นยังเกี่ยวกับเรื่องของถ้าเป็นกลุ่มของท้องไส้ท้องเสีย
อืม
อาหารเป็นพิษเขาก็จะเอาน้ำปูนใสเนี่ยไป
ค่ะ
ต้มนะกับตัวสมุนไพร
ค่ะ
ต่างๆเพื่อใช้ในการแก้อาการเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเป็นพิษท้องเสียต่างๆนะ
อืม ค่ะแต่เราก็จะต้องใช้ตัวที่เป็น
น้ำไม่เอาปูนไม่เอาปูนไปกิน
อ่า รอให้เขาตกตะกอนลงไปก่อนใช่ไหมคะแล้ววิธีการกินยังไงคุณหมอถ้าเอาไปกิน
ให้ตกตะกอนก็เอาน้ำไปใช้ ถ้าไปกินเราก็ตักน้ำ
มันต้องอุ่นไหม
ไม่ต้องอุ่นเอาไปเอาไปเอาไปต้มนี่แหละ
มันต้องเป็นแบบ อืมแล้วก็ผสมกับ
เราก็ผสมใช่
อืมได้เลย
แต่ถ้าเกิดว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวให้สูตรสูตรหนึ่งก่อนเลยสูตรสูตรหนึ่งก็คือ
คุณหมอ อาแจกสูตรแจกส
แจกสูตรูแจกสูตรแต่เลอะๆหน่อยใช้ตัวนี้นี่
ตร อะไรอะคะเปลือกมังคุดเหรอคะอืม
ตัวนี้ก็คือเปลือกมังคุดถูกต้องครับผมเปลือกมังคุดฝนกับน้ำปูนใส
ค่ะ
ก็กลายเป็นเจลแต้มสิว
จริงเหรอ
อ้าวจริงสิหลอกทำไมเรา
ทำยังไงอะคะ
โอ้โห แต่นี้เราไม่มีตัวฝนเนาะเราไม่มีตัวฝนอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู นะเดี๋ยวขออนุญาตใช้
กลายเป็นเจลแต้มสิวไปได้ยังไง
กลายเป็นเจลแต้มสิวไปได้เราก็จะเอาน้ำปูนใสอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
นะ น้ำปูนใสอย่างนี้นะ อ่ะประมาณนี้อันนี้หมอไม่มีเนี่ยนะหมอหมอใช้ตัว
ตัวกรองอะคะ
ตัวกรองเนี่ยนะครับเป็นตัวฝนแทนนะ แล้วก็เอาไอ้เปลือกมังคุดเนี่ยจริงๆต้องเอาไปแช่ก่อน
ค่ะ เปลือกมังคุดอะจริงๆอยู่ในพวกแบบผลิตภัณฑ์ลดสิวเยอะมากเลยนะคุณหมอ
ใช่
พวกเจลแต้มส่งแต้มสิว อุ้ยเปลี่ยนสีเลยอะ
อืมได้เป็นอันนี้น้ำอาจจะเยอะไปหน่อยเราก็เอาเนี่ย
อ่า ค่ะ
ในนี้มันมีแทนนิน
ทานิน
แทนนินก็คือสารฤทธิ์ฝาดในเปลือกมังคุดใช่
ในในมังคุดใช่ไหมคะ
เราก็จะเอาสำลีเนี่ยเนาะ ชุบ แล้วก็เอามาเช็ดแต้มเล็กๆๆๆๆๆๆอ่าอันนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งอันที่สามารถที่จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของรักษาสิว
ค่ะ อืมเอามา แต้ม ค่ะ
อักเสบ
อ
เล็กๆบนื
ม
ตัวของใบหน้าได้แล้วก็ไม่ได้อันตรายด้วย
ค่ะ อืมธรรมชาติหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น
อืม ธรรมชาติหมดเลยใช้น้ำปูนใส
น้ำปูนหรือว่าเป็นเปลือกมังคุด
นี่ก็ ถ้าเอ่อเหมือนกับ วัยรุ่นเนาะ
ค่ะ
วัยรุ่นไม่รู้จะล้างหน้าอะไรยังไงก็เนี่ยเอาเปลือกมังคุดที่เรากินเนี่ยตากให้แห้งตากให้แห้งเนี่ยนะแล้วก็เอามาฝนอย่างที่บอกนะจริงๆฝนกับตัวของฝาก็ได้ถ้าไม่มีก็ฝนกับไอ้ที่มันเป็นเป็นตะแกรงตะแกรงอะนะเอาเอาเปลือกมังคุดไปแช่ก็ได้แล้วก็ค่อยๆฝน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 แล้วก็เอาน้ำนั้นอะมาใช้ในการแต้มเล็กๆเล็กๆเล็กๆไม่ต้องใช้เยอะ
ค่ะ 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 แต้ม ตามหัวสิวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ตามหัวสิวต่างๆเนี่ย
เพราะว่าเจลพวกพวกแบบผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหน้าเนี่ยมีส่วนผสมของมังคุดเยอะมากคุณหมอห่ลายยี่ห้อเลยแปลว่า
อ่าใช เปลือกมังคุดที่เรากินนั่นแหละ
อืมแปลว่าเปลือกมังคุด
ซื้อแล้วกินแล้ว
เขามีสารในการลดการอักเสบเหรอคุณหมอ
ลดการอักเสบก็คือตัวแทนนินเนี่ยแหละ
แทนนิน
แทนนินถูกต้อง
แทนนินนะคะ
แทนนิน
อันนี้คือทำได้ง่ายๆเลย
ทำได้ง่ายๆทำได้เอง
แล้วน้ำปูนใสหาซื้อยากไหมเผื่อวัยรุ่นเขาอยากลอง
โอ้โห นี่ไปตลาดบอกว่าไปตลาดเนี่ย
มันหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคุณหมอ
หาง่ายขนาดนั้นเลย
หนูก็เพิ่งทราบนะว่าน้ำปูนใสมัน
หาง่าย
สามารถเป็น หนึ่งใน
เป็นหนึ่งใน
การรักษาสิวของเราได้ด้วย
ได้ได้ได้
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะเป็นทริคหนึ่งที่คุณหมอแนะนำสำหรับวัยรุ่นเลยก็คือเอาน้ำปูนใสนะคะผสมกับเปลือกมังคุด
ฝนกับ มา
อ่าล้างหน้าให้สะอาดนะแล้วก็ แต้ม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 ตามหัวสิว
แต้มแต้มเช็ดเช็ดเรียกว่าเช็ดนะพูดง่ายๆมันใกล้ๆเช็ดอืมฮึ
อ่านะคะนอกจากนั้นนอกจากผสมกับมังคุดได้แล้วก็ยังสามารถนำตัวที่ต้นรายการเลยคุณหมอบอกว่าเอามาพอก
อันนั้นเอาไว้สำหรับหมอ
อ่าไว้สำหรับคุณหมอ
อันนั้นไว้สำหรับหมอแต่ถ้าเกิดอันนี้เราเก็บเราเอาน้ำเนี่ยไปทำอาหารต่อได้
ก็คือปูนใสหนึ่งห่อทำได้ทุกอย่าง
เนี่ยปูน
ไม่ว่าจะเป็นรักษาสิว
เอาไว้ติดบ้านติดบ้านเอาไว้
ทำได้หลายอย่างเลยอาหงอาหารด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆสำหรับทริคดีๆนะคะให้กับวัยรุ่นมีประโยชน์
ทำเกี่ยวกับอาหารได้ ขอบคุณมากเลยครับยินดีครับ เดี๋ยวต้องอุ้ยแห้งแล้วไม่ต้องล้างแล้ว
แล้วตอนนี้คือมือแบบเหนอะหนะแล้วคุณหมอก็มอมแมมมาก วันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะสำหรับทริคดีๆแล้วก็ประโยชน์ดีๆในวันนี้สำหรับน้ำปูนใสนะคะวันนี้น้องปิ่นก็มีน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามิน
ขอบคุณครับ
and mineral water มอบให้คุณหมอค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอัโอ้โหเลอะเลอะเทอะเทอะกันไปสำหรับ
ขอบคุณคร บ อืม
อี พี นี้นะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชายพลับตาเทพทองค่ะ คุณหมอ
ขอบคุณครับอ่า
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณคุณหมอนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่ด้วยกันจนจบรายการเลยนะคะ วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ทางฮอตโชว์